ยินดีต้อนรับสู่ NK Auto Hub แหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้สำหรับรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีการบินล่าสุด วันนี้เราขอนำเสนอรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ Bell UH หนึ่ง H Iroquois ปี สองพันยี่สิบห้า เฮลิคอปเตอร์ในตำนานที่ได้รับการยอมรับจากการใช้งานทั้งทางทหารและพลเรือนมาหลายทศวรรษ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ของเฮลิคอปเตอร์ไอคอนิกนี้ผสมผสานการออกแบบคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อให้มั่นใจได้ว่ายังคงเป็นอากาศยานที่เชื่อถือได้และหลากหลายสำหรับการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย Bell UH หนึ่ง H Iroquois หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อหูเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือมาตั้งแต่เริ่มต้น รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ที่ผู้ที่ชื่นชอบและผู้เชี่ยวชาญคุ้นเคย แต่ได้รับการอัปเกรดอย่างมากเพื่อยกระดับสมรรถนะ ความปลอดภัยและการใช้งานหัวใจสำคัญของ Bell UH หนึ่ง H ปี สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ปที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้กำลังมากกว่ารุ่นก่อนหน้าส่งผลให้สามารถยกตัวได้ดีขึ้นตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น และประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นเครื่องยนต์ยังได้รับการปรับปรุงให้ปล่อยไอเสียลดลงทำให้เป็นทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น UH หนึ่ง H Iroquois ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบอวิโอนิกล้ำสมัยที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มีการรับรู้สถานการณ์ที่ดียิ่งขึ้น และควบคุมได้ง่ายขึ้น คอกพิทดิจิทัลแบบบูรณาการมีหน้าจอมัลติฟังก์ชันแสดงข้อมูลการบิน ข้อมูลการนำทางและการวินิจฉัยระบบแบบเรียลไทม์ อินเทอร์เฟซที่ทันสมัยนี้ช่วยลดภาระงานของนักบินและเพิ่มประสิทธิภาพภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทหารการอพยพทางการแพทย์หรือภารกิจอเนกประสงค์เฮลิคอปเตอร์ลำนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วเพื่อตอบสนองต่อความต้องการที่แตกต่างกัน ในแง่ความจุ Bell UH หนึ่ง H ปี สองพันยี่สิบห้า สามารถบรรทุกบุคลากรได้สูงสุด สิบสี่ คนรวมลูกเรือห้องโดยสารที่กว้างขวางสามารถปรับแต่งเพื่อรองรับสัมภาระ เปลหรืออุปกรณ์เฉพาะภารกิจตามความจำเป็น ประตูด้านข้างขนาดใหญ่ช่วยให้สามารถโหลดและขนถ่ายได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติภารกิจ ความสามารถในการบรรทุกของภายนอกยังได้รับการอัปเกรดเพื่อให้สามารถขนส่งน้ำหนักได้มากขึ้นอย่างปลอดภัย ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และ UH หนึ่ง H Iroquois ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมการเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างและระบบเชื้อเพลิงที่ทนต่อการชน ช่วยเพิ่มการปกป้องผู้โดยสารระบบโรเตอร์ใช้วัสดุคอมโพสิตขั้นสูงเพื่อเพิ่มความทนทานและสมรรถนะในสภาพที่ท้าทาย ชุดลงจอดยังได้รับการเสริมความแข็งแรงเพื่อให้สามารถปฏิบัติการบนภูมิประเทศที่ขรุขระได้ ซึ่งมีความสำคัญสำหรับภารกิจในพื้นที่ห่างไกล ด้านสมรรถนะการบิน UH หนึ่ง H ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยความเร็วสูงสุดที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า และระยะปฏิบัติการที่ยาวนานขึ้น ทำให้ลูกเรือสามารถไปถึงจุดหมายได้รวดเร็วขึ้นและหยุดเติมเชื้อเพลิงน้อยลง การควบคุมที่ตอบสนองและเสถียรภาพของอากาศยานยังคงยอดเยี่ยมด้วยการปรับจูนระบบโรเตอร์และการบาลานซ์ใหม่ โรเตอร์หางได้รับการปรับแต่งเพื่อให้ควบคุมแรงบิดได้ดีขึ้น โดยเฉพาะระหว่างการลอยนิ่งและการบินด้วยความเร็วต่ำ สำหรับผู้ปฏิบัติการและทีมซ่อมบำรุง Bell UH หนึ่ง H ปี สอง พันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้บำรุงรักษาได้ง่ายขึ้น แผงเข้าถึงและชิ้นส่วนแบบ modular ช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ซึ่งช่วยให้เฮลิคอปเตอร์สามารถรักษาความพร้อมปฏิบัติภารกิจในอัตราที่สูงแม้ในตารางการปฏิบัติการที่หนักหน่วง Bell UH หนึ่ง H Iroquois รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบขององค์การผสานระหว่างความคลาสสิกและนวัตกรรม มันยังคงเป็นเครื่องจักรที่เชื่อถือได้สำหรับผู้ใช้งานทั้งทหารและพลเรือน ด้วยการปรับปรุงที่ตอบโจทย์ภารกิจยุคใหม่ในขณะเดียวกัน ก็ยังคงรักษาตำนานของอากาศยานลำนี้ไว้ได้ หากคุณชอบรีวิวฉบับละเอียดนี้ และต้องการรับชมคอนเทนต์เกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีการบินอื่นๆ เพิ่มเติมโปรดสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดติดตาม NK Auto Hub การติดตามของคุณช่วยให้เรานำเสนอรีวิวและอัปเดตคุณ